สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะคุณครูขออนุญาตถอดแมสแหม พูดชัดขึ้นใช่ไหม อ่ะเจอหน้าครูเราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะเตรียมเอาไว้เลยหนังสือดินสอ ยางลบ อ่ะพร้อมหรือยังคะ หนังสือนะคะเปิดหน้า แปดสิบสี่ เออแปดสิบสี่จะมีนิทาน นิทาน เด็กๆชอบมากเลย นะคะอ่ะ คุณครูอนุญาตใส่แมสหน่อยนึง ใส่แว่น อ่ะคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังนะคะเด็กๆไม่ต้องอ่านนะคะแต่ดูตามนะคะ อ่ะ นิทานเรื่องนี้ ชื่อเรื่อง ทำดีได้ดีเออเป็นยังไงนะคะ อ่ะ เขาบอกว่ามดตัวหนึ่งกระหายน้ำจึงเดินไปกินน้ำที่ลำธาร นะนึกภาพตามไปนะ แต่พลัดตกลงไปในลำธารถูกน้ำพัดลอยออกไปจากฝั่ง ขณะนั้นนกเขาที่บินอยู่ ที่เกาะอยู่บนต้นไม้เหนือลำธารเห็น จึงคาบกิ่งไม้ไปให้มดเกาะ มดจึงรอดตาย ต่อมามีนายพรานเข้ามา ล่านกในป่า นายพรานเห็นนกเขา จึงเงยหน้า ไม้และยิงนกเขา นะคะ มด เห็นนกเขาจะมีอันตรายจึงกัดที่ขานายพราน ทำให้นายพรานยิงพลาด นกเขาจึงบินหนีไปได้ เออ หน้าไม้ รู้จักไหมคะหน้าไม้คล้ายๆธนูนะคะลักษณะเป็นแกนยาวแล้วก็จะมี เส้นเอ็นโค้งนะคะแล้วเขาก็ จะใช้ลูกดอก คล้ายๆธนูนะคะยิงออกไปนะคะหน้าไม้ อ่ะ ในนิทานเรื่องนี้มีตัวละครตัวอะไรบ้างคะ อ่ะมีนายพรานมีมดมีนกอ่านะคะ เป็นสัตว์สองชนิดแล้วก็คนหนึ่งคนนะคะอ่ะเขามีคำถามเขาบอก เรื่องนี้มีตัวละครอะไรบ้างอ่าเมื่อกี้เราตอบไปแล้วมีนายพรานมีนกมีมดนะคะ อ่าเขาบอกทำไมมดจึงตกลงไปในลำธาร เพราะ มดทำไมคะอยากจะดื่มน้ำจะกินน้ำก็พัดตกลงไป นะคะอ่ะเขาบอกว่ากิ่งไม้ที่มด ใช้เกาะ มาลอยไป ในน้ำเปรียบกับสิ่งใด เออเปรียบกับสิ่งใดดี เปรียบได้ไหม เออ อ่ะเขาบอก เปรียบเหมือนห่วงยางไง ตอนที่ นักเรียนว่ายน้ำว่าย น้ำใน ในสระใช่ไหมมีห่วงยางใช่ไหมคะหรือบางทีมีโฟมแผ่นโฟมใช่ไหมเออนะคะ อ่ะเขาบอกว่าใครคือผู้ที่ทำดีแล้วได้รับผลดีตอบแทนใครคะ นกเขา นกเขานี่เขา เอากิ่งไม้ อ่าไปโยนไปให้มดเกาะนะคะ อ่ะตอนนี้มาดู นักเรียนเตรียมดินสอหรือยัง อ่ะเอาขึ้นมาเลยนะคะอ่ะให้นักเรียนขีด วงกลมก็ได้หรือขีดเส้นใต้ก็ได้นะคะคำที่มีสระอำ อ่า อ่ะบรรทัดแรกเลยอะไรคะน้ำถูกต้องเลย อ่ะบรรทัดแรกยังไม่หมดนะคะมีอะไรอีก ซ้ำคำว่าน้ำนะคะ อ่าแล้วก็ลำลำธารตอนท้ายๆบรรทัดนะคะ อ่ะต่อไปบรรทัดที่สอง เออลำธารอีกเหมือนกันรออำลำ อ่ะบรรทัดที่สองยังมีอีกคำหนึ่งค่ะ ถูกน้ำน้ำน้ำพัดพาไปพัดลอยไป อ่ะบรรทัดที่สามมีไหมคะ อ่ะมี คำว่าลำธารนะคะ วงกลมคำว่าลำตัวเดียวอ่าบรรทัดที่สี่มีไหมคะ อ่ะไม่มีอ่ะย่อหน้าต่อไปนะคะก็ มีไหมคะไม่มี อ่ะบรรทัดต่อไปไม่มี บรรทัดต่อไปไม่มีอ่ะบรรทัดสุดท้ายก็ไม่มีเห็นไหมคะอ่ะอันนี้มาดูนะคะ สระอำ อ่ะคุณครูติดไว้ดูเนี่ย สระอำนะคะสระอำเนี่ยเป็นสระเสียงสั้น นะคะ อำอ่ะวิธีเขียนนะคะก็เขียน วงกลมนี้วงกลมนี้เขาเรียกอำนะคะอ่าวงกลมเนี้ยอ่ะก็จะเขียน โค้งมานี้ก่อนเลขที่หนึ่งนะคะขั้นที่สองก็โค้งมาบรรจบกันก็เป็นขั้นที่สองอ่ะต่อไปบวกด้วยสระอานะคะโค้งนี่ก็เป็นขั้นที่สามแล้วก็ลากตรงลงมาเป็นขั้นที่สี่นะคะอ่ะเขียนตัวอำนี่ก่อนนะคะแล้วก็เขียนสระอา อ่ะเขาบอกสระอำเนี่ย อ่า จะมี อำเนี่ยอยู่ข้างบนพยัญชนะต้น นะคะนี่ อ่ะและมีสระอาอยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นเห็นไหมคะเขายกคำว่าค่ำอ่าอันนี้คอควายนี่เป็นพยัญชนะ ต้นนะคะอ่าสระอำเห็นไหมคะ อ่ะอันนี้ สะกดแล้วมีวรรณยุกต์เอกนะคะอ่ะต่อไปบางคำเนี่ยจะมีพยัญชนะต้นสองตัวเช่นคอลออัมคลำ นะนะคะ อ่ะ คำสระอำเนี่ย เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด นะคะนี่ไม่มีตัวสะกดเลยนะ อ่ะอันนี้ฝึกอ่านนะคะ ฝึกสะกดอ่านอ่ะดำ ดออำดำ ค่ำคออำคำไม่เอกค่ำ จ้ำม่ำอ่ะสะกดไปทีละตัวนะคะจออำจำไม่โทจ้ำ มออำมัมไม่โท มั่มอ่ะมารวมกันก็เป็นจ้ำมั่ม อ่ะคอวออำความ ไม่เอกคว่ำนะคะอ่าและนี้พยัญชนะต้นสองตัวอ่ะอันนี้นักเรียนมาดู ในหนังสือนะคะ อ่าให้การบ้านหน่อยหนึ่ง อ่านักเรียนเปิดไปหน้า เปิดไปหน้า ต่อจากนี้นะคะก็หน้าแปดสิบหก อ่าแปดสิบหกจะมี รูปให้ดูแล้วให้นักเรียนเติมนะคะสระอำนะคะเติมให้ถูกนะ อ่ะ ข้อที่สองต่อไปข้อที่สามก็ให้รวม พยัญชนะสระอำเนี่ยให้เป็นคำใหม่นะคะ อ่ะ ทำได้ไหมเอ่ย อ่ะตอนล่างเนี่ยทำได้ไหม อ่ะ เตรียมดินสอยาง เอารูปยอยักษ์รูปยักษ์ก็คือยอยักษ์นะคะเขาให้สระอำมาให้ไม้เอกมาก็คือคำว่า ย่ำ นะคะยออำยำไม้เอกย่ำเนี่ยเขียนอย่างนี้นะคะ อ่ะต่อไป ให้รูปลิงมามีสระอำไม่โท ก็ ลิงก็รูป พยัญชนะต้นลอลิง รออำลำไม่โทล้ำนะคะเขียนเลยนะคะเขียนเลยนะเขียนเลยนะ อ่ะต่อไป ให้รูปจานมาก็คือจอจานสระอำไม่โทจ้ำจออำจำไม่โทจ้ำ เขียนเลยนะคะสวยๆนะ อ่ะต่อไปให้รูปเรือแล้วก็มีสระอำมีไม้เอก ก็ร่ำรออำรำไม้เอกร่ำ นะคะ อ่ะเขียนเลยนะเขียนสวยๆอ่ะให้รูป ควายมาเห็นไหมสระอำไม่โท นะคะก็คออำคำไม่โทคำนะคะ เขียนสวยๆนะคะ ครูให้ดูแล้วนะเขียนนะ อ่ะต่อไปภาพสุดท้ายเป็นภาพพอพานแล้วก็ เรือคอพาน รออำ รำ พอรออำรำ พอรอรอเรือกระดกลิ้นด้วยนะเวลาอ่านนะคะอ่ะการบ้านก็มีหน้านี้นะคะ มีสองข้อ เขียนให้สวยๆนะคะเขียนให้ถูกๆนะคะอ่ะวันนี้ครูขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ